เด็กคนนี้แย่งนักบวชตั้งชื่อน้องสาว ซึ่งนักบวชก็ยอมให้เป็นกรณีพิเศษ เพราะเขาเห็นว่ารายันเป็นเด็กฉลาด แถมยังมีความคิดอ่านที่โตเกินวัย โดยหลังจากนั้น รายันก็เลี้ยงดูน้องสาวด้วยความรัก และเฝ้าดูแลอยู่แทบทุกวันทุกเวลา ซึ่งเขาก็เลี้ยงน้องเยอะกว่าพ่อแม่ และหากเขาให้นมได้เองเขาก็คงจะทำ เพราะเขารักน้องสาวคนนี้มากๆ ซึ่งความเป็นพี่ชายที่แสนดีของรายันก็ทำให้พ่อกับแม่ไว้วางใจ ถึงขั้นปล่อยให้รายันดูแลน้องๆตามลำพัง ในระหว่างที่พ่อแม่ต้องเข้าเมืองไปทำธุระ แต่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เงียบหายไปหลายวัน รายันเลยไปขอให้นักบวชช่วยตามหา ซึ่งนักบวชก็รับปากว่าจะช่วย อีกทั้งยังอนุญาตให้พวกเด็กๆ พักอยู่ที่บ้านด้วยกันจนกว่าพ่อแม่จะกลับมา แต่กลางดึกคืนนั้น รายันก็ตื่นขึ้นมาได้ยินนักบวชคุยโทรศัพท์ ว่าจะขายธุรคาให้กับแก๊งค้ามนุษย์ โดยหลังจากได้ยินแบบนั้น รายันก็จะพาน้องทั้ง3คนหนีไป แต่นักบวชก็ดันเข้ามาเห็นซะก่อน รายันเลยต้องอ้อนวอนขอความสงสาร แต่การทำแบบนั้นมันก็ไม่เป็นผล ซึ่งเมื่อนักบวชเข้ามาแย่งตัวธุรคา พี่ชายที่รักน้องสุดใจอย่างรายัน ก็ตัดสินใจฆ่านักบวชเพื่อปกป้องน้องๆ ซึ่งในขณะที่น้องชายคนรองตกใจกลัวจนตัวสั่น ทางด้านรายันกลับยังสงบนิ่งและมีสติ โดยหลังจากนั้นเขาก็ไปชงนม เพื่อเตรียมตัวหนีคดีไปพร้อมกับน้องๆ และเนื่องจากรายันไม่มีเงินค่ารถโดยสาร เขาเลยลากท่อนไม้มาขวางถนนเพื่อให้รถหยุด แล้วก็พาน้องๆแอบขึ้นท้ายรถ แต่ในตอนที่รถมาถึงเมืองเชนไน รายันดันเผลอหลับเพราะความเหนื่อยล้า นั่นเลยทำให้เขาถูกเจ้าของรถเจอตัว และทำให้เขาต้องจับดาบขึ้นมาปกป้องน้องอีกครั้ง แต่เมื่อเจ้าของรถเห็นแบบนั้น เขาก็พอจะรู้ว่าเด็กที่น่าสงสารพวกนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์จนตรอกแบบสุดๆ จากนั้นเชคาจึงได้ให้ความช่วยเหลือ และเสนอว่าจะช่วยพาไปส่งบ้าน แต่ทางด้านรายันก็ปฏิเสธ และขอให้ช่วยหางานให้แทน แต่ทางด้านเชคาก็ได้เตือน ว่าต่อให้มีงานทำก็ใช่ว่าจะอยู่รอด แต่จากนั้นรายันก็โต้แย้งทันที ว่าหมาจรจัดยังมีชีวิตรอดที่นี่ได้ และทำไมเขาที่เก่งกว่าหมาถึงจะไม่รอด หลังจากที่เชคาหางานให้ทำ รายันก็ตั้งใจทำงานโดยไม่มีเหน็ดเหนื่อย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เขากลายเป็นยอดมนุษย์สู้ชีวิต มันก็ไม่ใช่เพราะพลังใบหรือพลังม้า แต่เป็นเพราะพลังความรักน้อง โดยหลังจากที่เขาทำงานได้ครบเดือน เขาก็ขอรับค่าจ้างแค่บางส่วน เพราะเขาอยากจะให้เชคาเอาเงินส่วนที่เหลือ ไปหาเช่าบ้านหลังเล็กๆให้สักหลัง เพราะเขาไม่อยากให้น้องๆนอนข้างถนนอีกแล้ว ส่วนในเรื่องอาหารการกิน หลังรายันทำงานที่นี่ได้สักระยะ เขาก็รู้ว่าร้านอาหารมักมีของเหลือที่ขายไม่หมด เขาเลยไปขอซื้อของเหลือในราคาถูก โดยไม่อายและไม่สนใจศักดิ์ศรี ซึ่งการที่รายันเลี้ยงดูน้องได้เป็นอย่างดี มันก็ทำให้เชคารู้สึกทึ่ง และนับถือจิตใจที่เข้มแข็งของรายัน หลายปีต่อมา รายันได้เปิดร้านขายอาหารเคลื่อนที่ โดยมีน้องชายทั้งสองคนเป็นลูกมือ ซึ่งฝีมือทำอาหารและความขยันของรายัน ก็ทำให้ร้านอาหารของเขาเติบโตรุ่งเรือง จนหลายคนสนใจอยากซื้อต่อกิจการ แต่การพูดคุยเพื่อขอซื้อมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะน้องชายคนเล็กของรายันเป็นนักศึกษาเลือดร้อน เขาไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งลูกชายของสสที่มักมาข่มขู่ให้ถอนตัวจากการเลือกตั้งประธานนักศึกษา ส่วนทางด้านน้องชายคนกลางของรายัน เขาเป็นคนที่เลือดร้อนซะยิ่งกว่ามานิ และเป็นคนที่ชอบมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว ซึ่งเมื่อมีคนมาขอซื้อกิจการร้านอาหาร แทนที่มูทูจะปฏิเสธไปตรงๆว่าไม่ขาย เขากลับบอกว่าจะขายในราคา 200 ล้านรูปี จากนั้นอีกฝ่ายจึงได้หันมาใช้การข่มขู่ แต่มูทุก็ตอบโต้ทันทีด้วยกำลัง ซึ่งนิสัยเลือดร้อนไม่รู้จักยั้งคิดของมูทุก็ทำให้รายันต้องเดือดร้อน เนื่องจากที่อยู่และที่ทำกินของพวกเขาอยู่ในพื้นที่ปกครองของเจ้าพ่อชื่อดูไร การใช้ความรุนแรงโดยไม่ได้รับอนุญาตของมูทุจึงถือเป็นการหยามเกียรติและไม่ให้ความเคารพดูไร จากนั้นรายันเลยต้องมาแจ้งให้รู้ พร้อมทั้งขอโทษแทนน้องชายที่ไม่เอาไหน แต่ดูไรก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องอยู่แล้ว เนื่องจากในอดีต รายันเคยก่อวีรกรรมที่ทำให้ดูไรทั้งรู้สึกกลัวและประทับใจในความเก่งกาจ เขาเลยอยากจะให้คนโหดๆอย่างรายันเข้าแก๊ง แต่ในตอนนั้นรายันกลับปฏิเสธ เพราะเขามีน้องทั้ง3คนที่ต้องดูแล เขาเลยไม่สามารถเดินบนเส้นทางนักเลงได้ ซึ่งในตอนนั้นดูไรก็ไม่โกรธที่ถูกปฏิเสธ เพราะเขาไม่อยากเป็นศัตรูกับเสือซ่อนเล็บอย่างรายัน ส่วนในครั้งนี้แม้ดูไรไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แต่เขาก็เป็นกังวลว่านิสัยเลือดร้อนของมูทุจะทำให้ตัวตนที่น่ากลัวของรายันกลับมา ซึ่งมันก็อาจเป็นภัยร้ายแรงต่อแก๊ง ดูไรเลยแนะนำให้รายันควบคุมดูแลน้องดีๆ แต่เมื่อคนที่มาขอซื้อร้านอาหาร รู้ว่าดูไรไม่เอาเรื่องมูทุ เขาก็หันไปใช้กฎหมายเพื่อเล่นงานแทน หลังจากนั้นรายันเลยต้องมาขอให้ถอนฟ้องเพื่อช่วยน้องชาย แต่การพูดขอร้องอย่างสุภาพนอบน้อมของเขา มันก็ทำให้อีกฝ่ายได้ใจจนไม่เกรงกลัว จากนั้นรายันจึงได้บอกว่าถ้ายังไม่ถอนฟ้อง คนที่ติดคุกจะไม่ใช่น้องชายของเขา แต่จะเป็นตัวเขาเอง ซึ่งก็คงจะติดคุกในข้อหาฆ่าคนตาย โดยหลังจากนั้นไม่นาน มูทุก็ได้รับการปล่อยตัว ทำเอาตำรวจทั้งโรงพักสงสัย ว่าทำไมคู่กรณีถึงยอมถอนฟ้องง่ายๆ ซึ่งทางด้านรายันก็ได้ตอบว่าเขาก็แค่ไปขอร้องอย่างสุภาพ หลังกลับมาถึงบ้าน รายันก็ดุด่าสั่งสอนน้องอย่างรุนแรง ทำเอามูทุเสียใจและรู้สึกแย่มากๆ โดยถึงแม้เขาจะรู้ว่าพี่ด่าเพราะเป็นห่วง แต่เขาก็คิดว่าพี่ใจร้ายกับเขามากเกินไป ซึ่งสาเหตุที่รายันเข้มงวดกับน้องมากขนาดนี้ ก็เป็นเพราะเขาต้องทำหน้าที่แทนพ่อแม่ ที่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าตายไปแล้ว หรือจงใจทิ้งพวกเขาไปกันแน่ ซึ่งภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลน้องทั้ง3คน ก็ทำให้รายันไม่คิดออกตามหาพ่อแม่ และไม่คาดหวังให้พ่อแม่กลับมาหา นั่นเลยทำให้เขาต้องแบกรับหน้าที่อันหนักอึ้งและต้องทนเก็บความเครียดความทุกข์เศร้าไว้จนเขากลายเป็นเสือยิ้มยากและดูเข้มขรึมยกเว้นก็แต่ตอนที่เขาอยู่กับธุรคาเพราะเขารักน้องสาวคนนี้มากๆโดยหลังจากที่เธอโตเป็นสาวรายันก็หาผู้ชายที่ดีและเหมาะสมที่สุดมาให้แต่เนื่องจากผู้ชายคนนั้นเป็นข้าราชการพ่อแม่ฝ่ายชายเลยเรียกสินสอดราคาแพงรายันที่อยากจะให้น้องสาวมีอนาคตที่ดีเลยตัดสินใจยกร้านอาหารให้เป็นสินสอดพร้อมทั้งเสนอว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในงานแต่งทั้งหมดซึ่งน้องทั้ง3คนต่างก็คัดค้านการตัดสินใจนี้โดยทางด้านธุรคาไม่อยากให้พี่เดือดร้อนส่วนมานิกกับมูทุก็รู้สึกเสียดายร้านซึ่งเป็นเครื่องมือทำกินที่พวกเขาหวงแหนแต่รายันก็ได้บอกว่าต่อให้ต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์พวกเราก็จะกลับมาอยู่จุดเดิมได้เพราะพวกเราเคยผ่านจุดที่เคยติดลบมาแล้ว ในวันหนึ่งมานิกถูกตำรวจลูกน้องสสข่มขู่ให้ถอนตัวจากการลงเลือกตั้งประธานนักศึกษาแต่หากเขาถอนตัวตามที่ถูกข่มขู่เขาก็จะกลายเป็นคนขี้ขลาดในสายตาผู้คนเขาเลยมาขอให้พี่ช่วยด้วยการให้พี่ไปขอความช่วยเหลือจากดูไรซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่มีอิทธิพลกว้างขวางแต่รายันก็ปฏิเสธที่จะช่วยเพราะสำหรับเขาแล้วความปลอดภัยและความสงบสุขในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเกียรติและศักดิ์ศรี ตัดฉากมาที่ผู้บังคับการตำรวจคนใหม่พ่อของเขาถูกดูไรฆ่าตายอย่างน่าอนาถด้วยการเผาทั้งเป็นต่อหน้าผู้คนมากมายเขาเลยตั้งเป้าหมายว่าจะมาแก้แค้นให้พ่อด้วยการกวาดล้างแก๊งเจ้าพ่อในเมืองนี้แต่การกวาดล้างด้วยกำลังตำรวจก็ไม่สามารถทำได้เพราะมีชาวบ้านจำนวนมากให้ความช่วยเหลือและคอยเป็นหูเป็นตาให้แก๊งอยู่ตลอดผู้บังคับการเลยวางแผนปลุกปั่นให้เกิดสงครามแก๊งเพื่อให้พวกเจ้าพ่อนักเลงตีกันเองซึ่งผู้บังคับการก็สืบพบว่าในอดีตดูไรเคยฆ่าคู่อริคนหนึ่งตายแต่ในตอนนี้ลูกชายของคู่อริกลับไม่คิดที่จะแก้แค้นให้พ่อเพราะเขารู้ดีว่าสงครามแก๊งจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียหายอย่างหนักเซทุเลยเลือกที่จะสงบศึกและแบ่งกันปกครองเจนไนในเขตพื้นที่ของตัวเองแต่ผู้บังคับการก็รู้ว่าผลประโยชน์เป็นเหตุผลการสงบศึกที่เปราะบางจากนั้นเขาจึงได้สร้างชนวนเหตุเล็กๆเพื่อที่จะก่อสงครามแก๊งขึ้นมาด้วยการจ้างนักเลงไปลอบทำร้ายเศรษฐุเพื่อทำให้เศรษฐุคิดว่าเป็นฝีมือของดูไรโดยหลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยนักเลงพวกนั้นก็ถูกฆ่าปิดปากทั้งหมดเพราะผู้บังคับการเป็นคนรอบคอบและเป็นคนที่ไร้ความสงสารเห็นใจต่อพวกนักเลง ตัดฉากมาที่เมขลาแม้มูทุไม่ใช่คนที่ดีสักเท่าไหร่แต่เธอก็ยังรักและให้อภัยเขาได้ทุกครั้งจนกระทั่งในวันหนึ่งเมื่อพ่อของเธอรู้ข่าวการแต่งงานของธุรคาเขาก็พูดแซะและดูถูกมูทุว่าธุรคาได้แต่งงานกับผู้ชายที่ดีแต่ลูกสาวของเขากลับยังจมปลักอยู่กับคนหัวร้อนที่ไม่เอาไหนแบบสุดๆซึ่งเมื่อมูทุได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยตบตีทำร้ายพ่อของเมขลาในคืนนั้นเธอเลยตามมาด่ากลางร้านเหล้าเพราะสิ่งที่พ่อพูดมันถูกทุกอย่างแต่มูทุกลับไม่ยอมรับความจริงและไม่คิดที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมิหนำซ้ำเขายังไล่ทำร้ายพ่อของเมขลาจนทำให้เธอไม่สามารถออกตัวปกป้องเขาได้อีกโดยหลังจากถูกคนรักต่อว่าอย่างหนักมูทุก็เสียใจและอารมณ์เสีย ซึ่งเมื่อเขาได้ยินโต๊ะข้างๆหัวเราะ เขาก็คิดว่าคนพวกนั้นหัวเราะเยาะที่เขาถูกด่า เขาเลยเข้าไปหาเรื่องโดยไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นคือลูกชายของดูไรที่เพิ่งเรียนจบจากต่างประเทศ แต่ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น นักเลงจากอีกโต๊ะก็ใช้โอกาสนี้เข้ามาร่วมวง ซึ่งนักเลงพวกนี้ก็เป็นคนของเศรษฐุที่ถูกสั่งให้มาฆ่าลูกชายของดูไรเพื่อแก้แค้น โดยหลังจากการต่อสู้สุดชุลมุนจบลง ผู้บังคับการที่จับตาดูสองแก๊งอยู่ตลอด ก็เข้ามาฆ่าคนที่ยังมีชีวิตรอด ซึ่งก็โชคดีที่ผู้บังคับการคิดว่ามูทุตายไปแล้ว และก็โชคดีที่มานิกผ่านทางมาเจอ มูทุเลยรอดชีวิตมาได้แบบหวุดหวิด แต่เมื่อรายันรู้ว่าน้องเกือบถูกฆ่าตาย เขาก็เป็นห่วงและโกรธมากๆ ที่น้องไม่เคยเชื่อฟังคำบอกสอน เขาเลยดุด่าน้องไปด้วยอารมณ์ที่รุนแรง จนทำให้มูทุรู้สึกน้อยใจที่พี่เอาแต่ด่า โดยไม่สนใจว่าเขากำลังเจ็บหนัก แต่ทันใดนั้นดูไรก็โทรมาหารายัน เพราะก่อนที่จะเกิดเหตุ มีคนเห็นมูทุทะเลาะกับลูกชายของเขา เขาเลยคิดว่ามูทุเป็นคนฆ่า ซึ่งเขาก็รักลูกชายคนนี้มากๆ เขาเลยโทรมาบอกรายันตรงๆ ว่าเขาจะฆ่ามูทุเพื่อแก้แค้นให้ลูกชาย ซึ่งเขาก็บอกว่ารายันมีสองทางเลือก 1 คือยอมให้มูทุถูกฆ่าคนเดียว หรือ 2 คือยอมถูกฆ่าตายทั้งครอบครัว แต่หลังจากนั้นรายันก็เลือกทางเลือกที่ 3 ด้วยตัวเขาเอง นั่นคือบุกไปฆ่าให้ตายทั้งแก๊ง แม้ว่าดูไรจะรู้อยู่แล้วว่ารายันไม่ธรรมดา แต่เขาก็ไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งและโหดได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งการฆ่าล้างบางแก๊งเจ้าพ่อ ก็ทำให้ชีวิตของพวกเขามีความเสี่ยง และยิ่งทำให้พวกเขาถลำลึกเข้าสู่โลกมืดที่เต็มไปด้วยอันตราย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่รายันกลัว และพยายามตักเตือนน้องชายมาโดยตลอด แต่ทางด้านมูทุก็ไม่เคยเชื่อฟัง และยังคงไม่รู้สำนึกจนถึงตอนนี้ เห็นได้จากการที่เขาเสนอให้พี่เปิดเผยตัวว่าเป็นคนฆ่า แล้วก็ขึ้นเป็นใหญ่และฮุบกิจการของดูไร เพื่อหาเงินมาจัดงานแต่งให้ธุรคา ซึ่งเมื่อรายันได้ฟังคำแนะนำสิ้นคิดของมูทุ เขาก็ยิ่งโกรธและยิ่งด่าแรงมากขึ้น จนทำให้มูทุเริ่มจะทนพี่ชายคนนี้ไม่ไหว หลังผู้คนเริ่มรู้ข่าวการตายของดูไร หลายๆ คนก็คิดว่าเป็นฝีมือของเศรษฐุ เช่นเดียวกับตำรวจที่ก็คิดแบบนั้น เพราะหลังรู้ข่าวการตายไม่นาน เศรษฐุก็เข้ายึดกิจการและพื้นที่ของดูไร ซึ่งทางด้านเศรษฐุก็คิดว่าทั้งหมดนี้คือแก๊งใหม่ที่อยากจะเข้ามาแย่งชิงอำนาจในเชนไน เศรษฐุเลยรีบเข้ายึดกิจการและควบคุมพื้นที่ แล้วก็สั่งให้ลูกน้องไปสืบว่าเป็นฝีมือแก๊งไหน โดยหลังจากสืบไม่นาน เขาก็ได้รู้เรื่องที่น่าตกใจ ว่าคนที่ฆ่าล้างบางแก๊งดูไร เป็นแค่พ่อค้าขายข้าวแกงจนๆ ซึ่งในตอนแรกเศรษฐุก็ยังไม่เชื่อ เขาเลยเรียกรายันมาถามเพื่อให้มั่นใจ โดยหลังจากนั้นแม้เศรษฐุจะได้ยินแต่คำปฏิเสธจากปากรายัน แต่มันกลับยิ่งทำให้เขาเชื่อ เพราะท่าทางและสายตาที่ดูน่ากลัว มันทำให้เขาสัมผัสและรับรู้ได้ ว่ารายันไม่ใช่พ่อค้าขายข้าวแกงธรรมดาแน่นอน โดยจากนั้นเศรษฐุก็ได้ชวนเข้าแก๊ง แต่ทางด้านรายันก็ปฏิเสธ โดยการพูดข่มขู่แบบอ้อมๆ ว่าหากยังไม่เลิกมายุ่งวุ่นวายกับเขา เศรษฐุก็คงต้องตายเหมือนกับดูไร โดยหลังจากพูดจบ รายันก็เดินกลับออกไปแบบชิลๆ จากนั้นมือขวาเลยเข้ามาถามด้วยความสงสัย ว่าในทั้งๆที่ถูกรายันขู่ฆ่า แต่ทำไมเศรษฐุถึงปล่อยให้กลับไปโดยไม่ทำอะไร ทางด้านเศรษฐุยอมรับตามตรง ว่าสายตาที่เต็มไปด้วยจิตสังหารของรายัน มันทำให้เขาตัวแข็งทื่อจนไม่สามารถขยับหรือพูดอะไรได้ แต่จากนั้นเศรษฐุก็ได้พูดกับมือขวา ว่าคนที่อันตรายมากๆอย่างรายัน ถ้าเอามาเป็นลูกน้องไม่ได้ ก็มีแต่จะต้องกำจัดทิ้งให้สิ้นซาก โดยหลังจากนั้นเศรษฐุก็ได้ส่งลูกน้องฝีมือดีไปฆ่ารายัน ด้วยการดักรอซุ่มโจมตีในทีเผลอ แต่ทางด้านรายันก็รู้ทัน และสามารถจัดการคนของเศรษฐุได้เกือบหมด ซึ่งคนที่วิ่งหนีเพราะกลัวถูกฆ่าตาย ก็ได้มาเล่าให้เศรษฐุฟัง ว่ารายันเป็นคนที่อันตรายและน่ากลัวกว่าที่คิด ตัดฉากกลับมาที่รายัน เมื่อเขารู้ว่าเศรษฐุไม่ยอมจบ เขาก็กลัวว่าน้องๆจะเป็นอันตราย ซึ่งงานแต่งของธุรคาที่ถูกกำหนดวันไว้แล้ว ก็ทำให้รายันไม่สามารถหนีไปไหนได้ ทางออกเดียวที่เหลืออยู่จึงเหลือแค่การฆ่า แต่ในขณะเดียวกัน ทางด้านผู้บังคับการก็กำลังตามสืบว่าใครเป็นคนฆ่าลูกน้องของเศรษฐุ ซึ่งในตอนแรกผู้บังคับการก็สงสัยมูทุ แต่หลังตามสืบข้อมูล เขาก็พบว่ามูทุเป็นแค่วัยรุ่นหัวร้อน ที่มักจะมีเรื่องวิวาทต่อยตีไปทั่ว ไม่น่าจะใช่คนที่ฆ่าลูกน้องของเศรษฐุได้อย่างเฉียบคมและไร้ร่องรอยราวกับเป็นนักฆ่า แต่ในระหว่างที่ผู้บังคับการตามสืบเมื่อเขาเห็นพี่ชายของมูทุ เขาก็สัมผัสได้ถึงความอันตราย เขาเลยสั่งให้ลูกน้องแอบสืบอย่างลับๆ หลังรายันจัดเตรียมงานแต่งเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะบุกไปฆ่าเศรษฐุตามแผน ซึ่งครั้งนี้เขาก็จะลงมือคนเดียว เพราะเขาไม่อยากให้น้องรับรู้ และไม่อยากให้ต้องเดือดร้อนไปด้วย แต่เมื่อรายันบุกเข้าไปในบ้านของเศรษฐุ เขากลับไปเจอธุรคาที่ถูกจับมัดไว้ เพราะทางด้านเศรษฐุพอจะเดาได้ว่ารายันน่าจะบุกมาฆ่าเขาก่อนคืนวันแต่ง เขาเลยวางแผนล่อให้รายันมาติดกับ โดยหลังจากรู้ตัวว่าตกหลุมพรางของศัตรู รายันก็พยายามจะพาธุรคาหนีไป แต่คนของเศรษฐุก็มากันเยอะมากๆ ซึ่งรายันก็ต้องสู้ไปด้วยปกป้องน้องไปด้วย นั่นเลยทำให้เขาสู้ได้ไม่เต็มที่ แต่เมื่อเขาเห็นธุรคาถูกจับตัวไป เขาก็รีบฆ่าคนของเศรษฐุอย่างบ้าคลั่ง เพื่อที่จะได้ตามไปช่วยน้องให้เร็วที่สุด ซึ่งเมื่อเขาหันไปเห็นมานิกกับมูทุ เขาก็บอกให้ทั้งสองรีบตามไปช่วยธุรคา แต่สองคนนั้นกลับลังเลที่จะไปช่วย เพราะพวกเขามาที่นี่ตามคำสั่งของเศรษฐุ ซึ่งเมื่อรายันเห็นว่าน้องทั้งสองลังเล เขาก็จะเข้าไปเตือนสติให้คิดได้ แต่ทันใดนั้นเขาก็ถูกมูทุแทง ทำเอามานิกตกใจและกลัวมากๆ จากนั้นเขาเลยแทงซ้ำเพื่อให้มั่นใจว่าพี่จะตาย เพราะเขากลัวว่าถ้าพี่ยังมีชีวิตอยู่ เขาจะถูกพี่ฆ่าตายโทษฐานที่ทรยศ ตัดฉากมาที่เศรษฐุ หลังเขารู้ว่ามานิกกับมูทุแทงพี่ชายตัวเอง เขาก็ชื่นชมในความภักดีที่มีต่อแก๊ง และตอบแทนทั้งสองด้วยการปล่อยตัวธุรคา แต่คำชื่นชมของเศรษฐุก็ไม่ได้ช่วยให้ทั้งสองรู้สึกผิดน้อยลง โดยจากนั้นมานิกก็ถามด้วยความสงสัย ว่าทำไมมูทุถึงฆ่าพี่ชายได้ลงคอ ทางด้านมูทูตอบโดยเล่าให้ฟัง ว่าหลังจากที่เมฆขลาตั้งท้อง เขาก็ตัดสินใจว่าจะเลิกทำตัวเสเพลเพื่อที่จะทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูลูกเมีย และเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในงานแต่ง แต่ไม่ว่าเขาจะไปขอทำงานที่ไหน เขาก็ถูกปฏิเสธแถมยังถูกไล่ เพราะทุกคนมองเขาเป็นแค่นักเลงหัวร้อน แต่ในขณะที่เขาถูกมองว่าไร้ค่าเหมือนเศษขยะ เศรษฐุกลับเป็นคนเดียวที่เห็นค่าและให้โอกาสเขา โดยหลังจากนั้น นอกจากมูทุจะได้เงินค่าจ้างก้อนโตแล้ว เขาก็ยังได้รับการดูแลเอาใจใส่ และได้รับการยกย่องชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็น ซึ่งสิ่งที่เขาได้รับจากเศรษฐุมันก็แตกต่างจากที่เขาได้รับจากรายัน ที่นอกจากจะไม่เคยชื่นชมแล้ว ก็ยังเอาแต่ดุด่าให้เจ็บปวดเสียใจ ในวินาทีที่ต้องเลือก มูทุเลยตัดสินใจเลือกเศรษฐุตามความรู้สึก โดยถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกผิดต่อพี่ แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว ตัดฉากไปก่อนหน้านี้ หลังเศรษฐุรู้ว่าคนแข็งแกร่งอย่างรายัน มีจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวคือน้องทั้งสามเขาก็แกล้งทำดีกับมูทุเพื่อหลอกใช้ และเนื่องจากรายันไม่อยากให้น้องเดือดร้อน เขาเลยไม่ได้บอกเรื่องที่ถูกลอบฆ่า และไม่ได้บอกเรื่องที่เขาจะไปฆ่าเศรษฐุนั่นเลยทำให้มูทุไม่รู้ตัวว่าถูกหลอกใช้ ตัดฉากมาที่มานิกกับมูทุ ทั้งสองกลับไปรอร่วมงานแต่ง เพื่อไม่ให้ถูกใครสงสัยว่าฆ่ารายัน แต่เมื่อใกล้ถึงเวลาทำพิธี พวกเขาก็พบว่าทุรคาหายตัวไป ซึ่งมูทุก็แก้ปัญหาโดยใช้อารมณ์ จนทำให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทและทำให้งานล่ม โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็มาหาเชคาเพื่อถามถึงทุรคา ซึ่งมานิกก็ไม่ลืมที่จะถามถึงรายันด้วย เพื่อที่เขาจะได้ไม่ถูกสงสัย แต่ทางด้านเชคาก็ถามกลับทันที ว่าจะถามหาพี่ชายทำไม ในเมื่อเป็นคนฆ่าพี่เองกับมือ ซึ่งเชคาก็รู้ความจริงทั้งหมด เพราะเขาแอบได้ยินตอนที่มูทุคุยกับมานิก แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้บอกว่าถึงแม้เขาจะโกรธที่ทั้งสองทรยศพี่ชาย แต่เขาก็รักและผูกพันเหมือนเป็นลูกหลาน จนเขาไม่อยากให้ทั้งสองถูกฆ่าตาย จากนั้นเขาเลยเปิดเผยความจริงให้รู้ ว่าเขากับทุรคาช่วยชีวิตรายันไว้ได้ทัน และเขาก็คิดว่ารายันคงจะไม่อยู่เฉย เขาเลยอยากจะให้มานิกกับมูทุรีบหนีไป แต่สองคนนั้นก็รู้ดีว่าไม่มีทางหนีพี่ชายสุดโหดไปได้ พวกเขาเลยมาบอกให้เศรษฐุรู้ว่ารายันยังไม่ตาย เพื่อให้เศรษฐุส่งคนออกตามล่าเพื่อฆ่ารายัน แต่ทางด้านทุรคากับเชคา ก็ไม่มีทางยอมให้รายันถูกฆ่าตาย ซึ่งพวกเขาทั้งสองก็เข้าสู้อย่างสุดใจ โดยถึงแม้จะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แต่พวกเขาก็ยังอดทนสู้ต่ออย่างทุลักทุเล ซึ่งก็โชคดีที่รายันฟื้นมาช่วยได้ทัน นั่นเลยทำให้พวกเขาเอาชีวิตรอดมาได้ โดยหลังจากนั้นรายันก็ได้ขอให้เชคานำศพลูกน้องของเศรษฐุไปแขวนประจาน เพื่อเป็นการประกาศให้เศรษฐุรู้ว่าสงครามครั้งนี้มันยังไม่จบ ซึ่งคำขู่ของรายันก็ทำให้เศรษฐุกลัว และทำให้เขาหวาดระแวงอย่างหนัก จนเขาแทบจะข่มตานอนไม่ลง จะออกไปไหนก็ต้องมีลูกน้องคอยรุมล้อม และต้องถือมีดเอาไว้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็เป็นสภาพที่ดูน่าสมเพชไม่สมกับที่เขาเป็นเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ทางด้านมือขวาเลยพูดให้เศรษฐุสบายใจ ว่ารายันที่ถูกแทงอาการสาหัส ไม่มีทางกลับมาเดินได้อีกอย่างแน่นอน ตัดฉากมาที่รายันในระหว่างพักรักษาตัว เขาก็ได้รู้เรื่องน่าเศร้าอันแสนเลวร้าย ยิ่งกว่าเรื่องที่เขาถูกน้องชายทรยศ ซึ่งมันก็คือเรื่องที่ทุรคาถูกมือขวาของเศรษฐุขืนใจก่อนถูกปล่อยตัว โดยหลังจากที่รายันรู้เรื่องนี้ เขาก็เอาความเจ็บปวดและความโกรธแค้นมาเป็นแรงใจในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย โดยมีหมอเจ้าของคลินิกคอยช่วยเหลือ ซึ่งในระหว่างนี้ทุรคาก็ฝึกใช้ดาบทุกวัน เพราะเธออยากจะมีส่วนในการแก้แค้น ส่วนทางด้านเชคา แม้เขาจะเข้าใจความโกรธแค้นของทุรคากับรายัน แต่เนื่องจากเขาเห็นทั้งสี่คนเติบโตมาด้วยกัน เขาเลยไม่อยากให้พี่น้องฆ่าฟันกันเอง แต่เมื่อเขาเอ่ยปากขอให้ยกโทษให้มานิกกับมูทุ รายันก็ได้บอกว่าเขาคงจะยกโทษให้ได้ หากในวันนั้นทุรคาไม่ถูกขืนใจ ส่วนทางด้านทุรคา เธอบอกว่าเธอคงจะไม่โกรธแค้นมากขนาดนี้ หากพี่ชายของเธอไม่ถูกแทงจนเกือบตาย หลังรายันรักษาตัวจนหายดี เขาก็ได้เริ่มการแก้แค้น ด้วยการจับเมียน้อยของเศรษฐุมาเป็นตัวประกัน เพื่อข่มขู่บังคับให้ส่งมือขวามาแลกตัว ซึ่งมือขวาก็เป็นคนที่เศรษฐุรักเหมือนน้องชาย แต่เขาก็โกรธที่มือขวาแอบขืนใจทุรคา และที่สำคัญคือเขารักเมียน้อยมากๆ เขาเลยตอบตกลงแลกตัวประกัน โดยหลังจากแลกตัวกันเสร็จเรียบร้อย รายันก็ได้ให้น้องสาวเป็นคนลงมือแก้แค้นด้วยตัวเธอเอง ซึ่งเธอก็สั่งให้มือขวามองหน้าเธอชัดๆ ก่อนที่เธอจะลงมือฆ่าด้วยความสะใจ โดยหลังจากมือขวาถูกฆ่าตาย มานิกก็กลัวว่าจะเป็นรายต่อไป เขาเลยโทรขอนัดเจอเชคา เพื่อที่จะขอให้ช่วยพูดคุยกับพี่ แต่เศรษฐุก็บังเอิญเข้ามาได้ยินพอดี เขาเลยส่งลูกน้องไปยังสถานที่นัดหมาย และจากนั้นก็จับตัวเชคามาซ้อมทรมาน เพื่อให้ยอมบอกที่ซ่อนตัวของรายัน แต่เมื่อเชคาไม่ยอมบอก เศรษฐุก็ลงมือฆ่าแล้วก็เอาศพไปแขวนประจาน เพื่อล่อให้รายันออกมาจากที่ซ่อน ซึ่งเมื่อรายันรู้ข่าวที่น่าเศร้า เขาก็ออกมาโดยไม่กลัวว่ามันจะเป็นกับดัก แต่ก่อนที่เศรษฐุจะได้ลงมือ ตำรวจก็เข้ามาจับตัวรายันไปซะก่อน โดยหลังจากที่ผู้บังคับการสืบรู้ว่ารายันฆ่านักเลงไปหลายคน เขาก็คิดจะใช้ความแข็งแกร่งของรายัน เป็นเครื่องมือในการกำจัดเศรษฐุ โดยเขาได้ยื่นข้อเสนอ ว่าเขาจะล้างประวัติอาชญากรรมให้ทั้งหมด และจะช่วยสร้างตัวตนใหม่ให้รายันกับน้องสาว เพื่อที่จะได้หนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีใครตามไปแก้แค้นได้อีก ซึ่งรายันก็ตอบตกลงรับข้อเสนอ เพราะเขาเองก็อยากจะฆ่าเศรษฐุอยู่แล้ว แต่เขาก็ลุยเดี่ยวไปสู้แบบซึ่งหน้าไม่ไหว ผู้บังคับการเลยวางแผนสร้างโอกาสให้รายัน ด้วยการเสนอตัวเป็นคนกลางนัดเจรจาสงบศึก ซึ่งเศรษฐุที่หวาดกลัวรายันอยู่เป็นทุนเดิม ก็ตกลงรับข้อเสนอสงบศึกทันที โดยหลังจากการเจรจาจบลงด้วยดี มานิกกับมูทูก็เข้ามาขอโทษ ซึ่งรายันก็รับรู้ได้ว่าทั้งสองรู้สึกผิด และเขาก็รู้จักน้องชายที่เลี้ยงมากับมือเป็นอย่างดี ว่าคนไม่รู้จักคิดอย่างมูทุก็แค่หลงผิด ส่วนมานิกก็คงจะทำตามมูทุเพราะความหัวอ่อน รายันเลยตัดสินใจให้อภัยน้องชายทั้งสองคน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นแค่การให้อภัยของรายัน ไม่ได้รวมถึงการให้อภัยของทุรคา มานิกที่ไม่ทันระวังตัว เลยถูกน้องสาวแทงเพื่อแก้แค้นให้พี่ ซึ่งเมื่อเศรษฐุเห็นแบบนั้น เขาก็สั่งให้ลูกน้องเปิดฉากสู้ทันที รายันเลยรีบส่งทุรคาขึ้นรถหนีไป เพื่อที่เขาจะได้สู้อย่างเต็มที่ ซึ่งการสังหารศัตรูหลายสิบคน มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับรายัน มีเพียงอย่างเดียวที่เป็นเรื่องยากสำหรับเขา นั่นคือการสู้กับน้องชายที่เขารัก โดยหลังจากที่เขาฆ่าเศรษฐุด้วยการเผาทั้งเป็น เขาก็ลงมือฆ่าโมทุด้วยความรวดเร็ว เพื่อไม่ให้น้องตายจากไปอย่างทรมาน ซึ่งเขาก็ไม่หันกลับไปมองวาระสุดท้ายของน้อง เพราะเขาเจ็บปวดเสียใจเกินกว่าจะทนดูได้ หลังแผนการฆ่าเศรษฐุเสร็จสิ้น ผู้บังคับการก็จะโทรเรียกให้รายันมาหา เพื่อที่จะฆ่าปิดปากเหมือนที่เคยทำกับนักเลงคนอื่นๆ แต่ทางด้านรายันกลับไม่รับโทรศัพท์ และไม่มาเอาบัตรประชาชนใหม่ตามที่ตกลงไว้ เพราะเขาฉลาดและรู้ว่าจะถูกฆ่า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้บังคับการเป็นฝ่ายที่ถูกรายันหลอกใช้งาน แต่ก็แน่นอนว่าคนอย่างผู้บังคับการไม่มีทางปล่อยรายันซึ่งเป็นตัวอันตรายไปง่ายๆ ตัดฉากมาที่รายัน เขาหนีไปพร้อมกับทุรคา โดยอุ้มเด็กทารกไว้เหมือนตอนที่หนีมาที่นี่ ซึ่งเด็กที่เขาอุ้มก็คือลูกของมูทุ ที่เมขลาเอามาทิ้งให้เขาเป็นคนเลี้ยง ความรักอันยิ่งใหญ่ของคนในครอบครัวไม่สามารถประคับประคองครอบครัวไว้ได้ หากมีคนในครอบครัวเพียงแค่คนเดียวที่ไม่รักดี
ในหนังเรื่องนี้ พีเคฉี่ใส่กำแพงทำไม 1. เพื่อบูชาพระเจ้า 2. เพื่อเช็คอินที่พัก 3. เพื่อความสนุก ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์6โมงตรง สวัสดีค่ะ